กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทาง channel ด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม NAKLAS Gamer นะครับกับเกม ARK Survival Evolved นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเตาไฟข้างหลังว่าแม่งเผาไหมเร็วไหมได้เนื้อกี่ชิ้นทำยากแค่ไหนนะครับแล้วก็จะแถมเรื่องยา craft ไวด้วยนะครับรวมไปถึงว่า Gasoline craft ยังไงอัตราส่วนเท่าไหร่ เกี่ยวกับสูตรนะครับทั้งหมดเลยโอเคไม่ต้องเสียเวลาไปเลย อันดับแรกนะครับของที่ต้องเตรียมสำหรับคนที่ยังไม่อัพนะครับก็ตามภาพเลยครับเหล็ก300 Crystal 30ซีเมนต์40 oil 40นะครับ ก็รายละเอียดของมันก็บอกว่าสามารถปรุงเนื้อได้ดีมาก แล้วก็ใช้ Gasoline เนาะเป็นตัว เชื้อเพลิง โอเคครับผมก็ได้เตรียมของทุกอย่างไว้ในนกแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปลองทำดู ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ซีเมนต์นี่ทำยากเหมือนกันเนาะ เอาไปสร้างอะไรได้ตั้งหลายอย่าง โอเค มา ใส่เข้าไปตรงนี้เครื่องกลึงนะครับใครไม่เคยใช้เดี๋ยวผมบอกรายละเอียด ไว้เป็นความรู้คร่าวๆเนาะมันก็มีโฟลเดอร์ต่างๆเกี่ยวกับการ craft ของครับก็เข้าไปในเมนูที่เราต้องการจะ craft นะ แต่มันจะไม่เนี่ยมันกับเรากดมันจะไม่ขึ้นเว้ยว่า craft ได้เห็นปะตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นมันขึ้น repair item แทน ทีนี้เพราะอะไรเพราะมันต้องใช้น้ำมันแล้วก็เราก็ turn on เครื่องก่อน พอเรา turn on เปิดเครื่องแล้วทีนี้ก็จะขึ้นคำว่า craft item ขึ้นมาแล้วนี่ตัว Gasoline ที่จะสอนทำโอเคครับไม่ต้องช้า craft แม่ง ส่วนคุณภาพของเตานะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจไป craft เองนะครับดูคลิปเอาก่อนเผื่อใครที่ยังไม่ได้ craft ไงก็จะได้รู้ว่าแม่งดีไม่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับผม โอเคครับแล้วเตาเนี่ยก็ต้องใช้เชื้อเพลิงนะเชื้อเพลิงรอบนี้ไม่ใช่ไม้ครับผมเชื้อเพลิงรอบนี้ก็คือ Gasoline เป็นไง ครับแล้วใครที่ไม่เคยใช้ Gasoline หรือ craft ไม่เป็นก็ดูในคลิปเลยครับ Gasoline เนี่ยจะใช้ oil ผสมกับหนัง ซึ่ง oil หายังไงไปดูใน EP จำไม่ได้ว่า EP เท่าไหร่ไปดูเองลองหารื้อเอาเนาะ โอเคครับแล้วก็อัตราส่วนก็น่าจะเป็น3 ต่อ 5น้ำมัน3หนัง5น่ะมาแล้ว ได้ Gasoline มา5ถังเนาะต่ออัตราส่วนที่เราบอกไปในข้างต้นนะ ครับและนี่ก็คือขนาดของเตาไฟ ที่ทุกท่านเห็นนะก็ใหญ่พอสมควรเลยดูจากสภาพภายนอกแข็งแรงบึกบึน กินเนื้อที่พอสมควรนะครับใครที่จะตั้งก็ต้องดูเนื้อที่บ้านตัวเองให้ดีนะว่ามันเพียงพอไหมเอ้ยเดี๋ยวเช็คบันไดแป๊บบักเปล่า รอแป๊บรอแป๊บ อันนี้นอกเรื่อง โอเคไม่บั๊กครับเฮ้ยวิจารณ์อีกนิดนึงขอนิดนึงเฮียแม่ง คือเป็นไม้กองสุมกันเว้ยแต่ใช้แก๊สโอ้โหหัวดอแมวมาก เนี่ยนะก็ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการย่างเนื้อกันเนาะ เอาเนื้อเข้าไป เอ้ยเดี๋ยวเอามาจัด20 20สวยบ้าง เฮียแม่งโรคจิต มันไม่จัดก็ได้ครับผมทำไปเรื่อยเปื่อยครับโอเคครับจุดไฟนะ จุดไฟ แก๊สเนี่ยเขาบอกไม่ใช่เขาบอกหรอกผมเนี่ยลองกับตัวมาละแก๊สมันอยู่ได้ประมาณ9ชั่วโมงอะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะผมเคยจุดไว้แล้วก็ออกไปกลับมาแม่งยังติด โอ้โคตรทรหด บึกบึนมาก โอ้โห13ชิ้นถ้าพูดถึงเตาไฟเก่า ไม่ใช่เตาไฟเลยแคมป์ไฟกับเตาไฟ ผมว่าถ้าคุณภาพเทียบกันมันก็ ต่างกันลิบลิ่วเลยอะสุดหน้ามือกับหลังตีนเลยแต่การสร้างของมันก็ใช้ทรัพยากรที่ ระดับกลางก็คือ ผมว่ามันดูที่ว่าบ้านเราอยู่ระดับไหนถ้าบ้านเราแบบเพียงพอหาได้ก็ผมว่าก็คุ้มว่ะคุ้มคุ้มคุ้มฟันธงก็คุ้มถ้าว่าใครชอบ ไม่อดตายแน่นอน ต่อมาก็เป็นของแถมเรื่องยาบัฟ ยาคาร์บไว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคาร์บอย่างกับจรวดโอเคนะ ก็ส่วนผสมตามภาพนะครับผม ครับรอ1นาทีนะ ก็รอมันเสร็จน่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วสีแดงสดสวยงามเชฟวิงฟิงเวียวสเฟียวงอเกาะกลิงพอเลยเฮีย มา ลองกันเดี๋ยวอ่านคุณภาพคร่าวๆให้ฟังก่อนดีกว่า นะก็เพิ่ม craft speed แล้วก็เพิ่ม movement speed ยัดโดศัพท์ภาษาอังกฤษกู ก็วิ่งเร็วขึ้น craft ไวขึ้น นะ ก็ประมาณนี้มาเดี๋ยวเราลอง craft ดูก่อน craft สัก10อัน10อันดู10อันนานไปเปล่าวะ10อันนานไปหรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวลองดูอ่ะดูจากความรู้สึกเนาะก็ประมาณ เดี๋ยวรอแม่งเสร็จก่อนลองจำความรู้สึกดูมันเร็วขึ้นป่ะเอาลองนับวิดู1วิ2วิ3วิ4วิไอ้เหี้ยกูจะหลับ โอเคก็ประมาณ4วิ เนาะ คาดคะเนจาก กูเดากูเดาโอเคป่ะ นะ ก็ โอเคเดี๋ยวกด cancel ก่อนมันจะคลิปมันจะยาวไม่ใช่อะไรเดี๋ยวคลิปมันจะยาว นะ cancel เสร็จ ทีนี้เราลองกินดูแล้วก็แตกต่างไม่แตกต่างเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมตัดสินใจ ลองเปรียบเทียบเอาเองดูแล้วกันเนาะ โอเคครับมา เผ็ดชิบหาย มั่วครับ อีกทีนึง ก็ดูเลยครับ ตามภาพครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิกูว่าแม่งไม่ต่าง <laughs> หรือต่างก็ต่างแค่วินึง หรือว่ามันจะมีผลกับพวกที่อัพคราฟเยอะก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าคือ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้มาคราฟยาแล้ว แล้วก็ เสียเวลาไง ตอนคราฟอุปกรณ์แล้วคราฟยามาหนึ่งแล้วมาคราฟอีก เอ้ย มาใช้แล้วลดแค่นิดเดียวอีกกูว่าไม่คุ้มว่ะ เนาะ โอเคครับ แล้วก็มาถึงท้ายคลิปแล้วครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันแชร์เนาะ เพราะว่ามันจะได้ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ช่วยกันแชร์นะ กูไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เวียนหัวกันไปพลางๆครับ <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ